เนื้อคู่แบบไหนอยู่ด้วยกันแล้วชีวิตเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวย สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยในเรื่องของเนื้อคู่ ว่าเนื้อคู่แบบไหนอยู่ด้วยกันแล้วจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยครับ ซึ่งในเรื่องนี้ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่า สามีและภรรยานั้นนับว่าเป็นปัจจัยเสริมความสุข และความร่ำรวยของชีวิตเราทุกคน เพราะคนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตจนร่ำรวยเงินทองนั้นท่านว่าจะต้องมีพื้นฐานของครอบครัวที่ดีด้วย แม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ยังทรงมีภรรยาและบุตรที่ประเสริฐที่คอยตามสนับสนุนและเกื้อกูลกันทุกภพทุกชาติ จนในที่สุดในชาติสุดท้ายพระองค์ก็ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ส่วนความรักและบุพเพสันนิวาสของคนสองคนนั้นนะครับท่านว่าจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยเหตุสองประการนั่นก็คือ 1. เคยอยู่ร่วมกันมาแต่ปางก่อน 2. เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันในปัจจุบัน ซึ่งการที่คนสองคนเคยทำอะไรร่วมกันมานั้น ท่านว่าอาจจะเป็นในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีก็ได้ อย่างเช่นเคยทำบุญร่วมกันมา หรืออาจจะเคยทำบาปร่วมกันมาเป็นต้นครับ ส่วนคำว่ากรรมร่วมกันนั้นท่านว่าอาจจะมีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี ส่วนลักษณะของเนื้อคู่ว่าคู่ของเรานั้นเป็นคู่เบียดเบียนคู่เวรคู่กรรม คู่ทุกข์คู่ยากหรือคู่สร้างคู่สมท่านว่ามีวิธีดูดังต่อไปนี้ครับ เนื้อคู่ประเภทที่หนึ่งเนื้อคู่ที่เรียกว่าคู่ดุจเพชฌฆาตครับ เนื้อคู่ประเภทนี้ท่านว่าการที่จะมาเป็นคู่ครองกันนั้นก็เพราะเคยสร้างกรรมที่ต้องเบียดเบียนกันมา และเมื่อได้มาอยู่ร่วมกัน หรือแต่งงานกันแล้วก็จะมองแต่ผลประโยชน์ที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งการแต่งงานนั้นก็อาจจะเป็นเพียงแค่ทางผ่าน เพื่อไปสู่การเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ในวันข้างหน้า และคู่ดุจเพชฌฆาตนี้นะครับ ท่านว่าเมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว คนทั้งสองนั้น พร้อมที่จะแทงข้างหลังต่อกันได้ทุกเมื่อ โดยไม่มีการพูดถึงในเรื่องของความรัก หรือความเอื้ออาทรที่มีต่อกัน เพราะมีแต่เรื่องของผลประโยชน์มาเกี่ยวข้องครับ เนื้อคู่ประเภทที่สอง เนื้อคู่ที่เรียกว่าคู่ดุจโจรครับ เนื้อคู่ประเภทนี้นะครับ ท่านว่าเป็นเพราะทั้งสองคนเคยได้สร้างกรรมร่วมกันมา โดยเฉพาะในเรื่องของการเบียดเบียนทรัพย์สิน และเมื่ออยู่ด้วยกัน หรือแต่งงานอยู่กินกันแล้ว ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะหาทรัพย์สินมาได้เท่าไหร่ ก็จะต้องถูกอีกฝ่ายคอยล้างผลาญอยู่ตลอดเวลา หรือบางคู่นั้นอาจจะถูกอีกฝ่ายล้างผลาญจนหมดตัวไม่มีอะไรเหลือ ถึงแม้อีกฝ่ายจะหากินแทบตาย แต่อีกฝ่ายจะทำให้หมดได้ในพริบตา ท่านว่าคู่ดุจโจรนี้นะครับ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่ความเหนื่อยยาก ชีวิตล้มลุกคลุกคลานตลอดเวลา และมีแต่ความทุกข์ยากครับ เนื้อคู่ประเภทที่สามเนื้อคู่ที่เรียกว่าคู่ดุจเจ้านายครับ เนื้อคู่ประเภทนี้ท่านว่า เป็นเพราะคนสองคนเคยได้สร้างกรรมเบียดเบียนต่อกัน ในเรื่องของการกดขี่ข่มเหงมาก่อน และเมื่อมาอยู่ด้วยกัน หรือแต่งงานกันแล้ว จะอยู่กินกันไม่นาน อีกฝ่ายจะแสดงธาตุแท้ที่ไม่พึงประสงค์ออกมาให้เห็น นั่นก็คือจะเป็นคนที่คอยกดขี่ข่มเหงอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่เคยเสียสละ และให้คู่รักได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่เมื่อวันเวลานานไป เขาก็จะแสดงธาตุแท้ออกมา จะคอยข่มเหงให้อีกฝ่ายรู้สึกต้อยต่ำและคล้อยตามตนเองอยู่เสมอ ท่านว่าคู่ดุจเจ้านายนี้นะครับเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนกับเป็นนักโทษหรือเหมือนกับอยู่ในกรง จะไม่มีอิสรภาพชีวิตคู่ก็จะมีแต่ความทุกข์มีแต่ความช้ำใจครับ เนื้อคู่ประเภทที่สี่เนื้อคู่ที่เรียกว่าคู่ดุจบิดามารดาครับ เนื้อคู่ประเภทนี้ท่านว่าเป็นคู่ที่เคยมีความสัมพันธ์แบบเกื้อกูลกันมาก่อนตั้งแต่อดีตชาติด้วยความที่มีเมตตาอารีต่อกัน และเมื่อตกลงอยู่ด้วยกันแล้วทั้งคู่จะเฝ้ารักและดูแลซึ่งกันและกันเหมือนกับบิดามารดารักษาบุตร และเมื่ออีกฝ่ายทำดีก็จะช่วยส่งเสริมแต่เมื่ออีกฝ่ายทำไม่ดีก็จะช่วยห้ามปราม ซึ่งแรกรักของทั้งคู่เป็นอย่างไร เมื่อนานไปความรักก็ยังเป็นเหมือนเดิมทั้งคู่จะเสมอต้นเสมอปลายท่านว่าคู่ดุจบิดามารดานี้นะครับเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีแต่ความสุขความอบอุ่นใจครับ เนื้อคู่ประเภทที่ห้า เนื้อคู่ที่เรียกว่าคู่ดุจพี่น้องครับ เนื้อคู่ประเภทนี้ท่านว่าเป็นคู่ที่ต่างฝ่ายต่างให้ความยำเกรงซึ่งกันและกัน เหมือนดังน้องสาวเคารพรักพี่ชายต่างคนจะให้เกียรติและให้ความนับถือและยอมรับฟังเสียงของอีกฝ่ายอยู่เสมอ ด้วยจิตใจที่อ่อนโยน และมีเมตตา ทั้งคู่จะไม่ถือตนให้เป็นใหญ่กว่ากัน และก็ไม่ทะนงตนจนทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอึดอัดใจถึงแม้จะมีงอนกันบ้างแต่ก็จะงอนแต่พองาม และในยามที่ร้ายก็จะพยายามรั้งสติให้ฉุกคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไปเสมอ ท่านว่าคู่ดุจพี่น้องนี้นะครับเวลามีอะไรกินก็จะนึกถึงกันหรือหากพลาดพลั้งจนชีวิตล้มเหลวทั้งคู่ก็จะคอยประคับประคองซึ่งกันและกันและคอยให้กำลังใจต่อกันอยู่เสมอครับ เนื้อคู่ประเภทที่ 6 เนื้อคู่ที่เรียกว่าคู่ดุจเพื่อนครับ เนื้อคู่ประเภทนี้นะครับท่านว่าถึงแม้จะผ่านวันเวลามานานเท่าไหร่แต่ความเป็นทั้งเพื่อนและคนรักก็จะยังไม่เปลี่ยนแปลงจะมีความรักและมีความภักดีต่อกันอยู่เสมอ ทั้งคู่เคยรักกันอย่างไร ก็จะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ท่านว่าคู่ดุจเพื่อนนี้นะครับนอกจากความรักที่มีให้กันแล้วทั้งคู่ก็ยังเป็นคู่คิดและเป็นคู่ที่รักเดียวใจเดียวจะไม่มีการนอกใจซึ่งกันและกัน และเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่ความสุขความเจริญครับ เนื้อคู่ประเภทที่ 7 เนื้อคู่ที่เรียกว่าคู่ดุจทาสรับใช้ครับ เนื้อคู่ประเภทนี้ท่านว่าเป็นคู่ที่รับเวรรับกรรมเหมือนกับคู่เจ้านาย ซึ่งเป็นประเภทที่ว่ายอมอีกฝ่ายได้ทุกอย่างเพียงเพราะคำว่ารักคำเดียว ไม่ว่าจะถูกอีกฝ่ายข่มเหงรังแกหนักแค่ไหน หรือจะถูกใช้เยี่ยงทาสอย่างไร ตัวเองก็จะทนรับอีกฝ่ายได้ทั้งสิ้นท่านว่าคู่ดุจทาสรับใช้นี้นะครับเป็นคู่ที่อาภัพอย่างมาก และน่าสงสารเพราะขาดสติปัญญากำกับจนปล่อยให้ความหลงเข้ามาครอบงำจิตใจ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่ความทุกข์ครับ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าเนื้อคู่ทั้ง7ประเภทนี้ คู่ที่พอจะยอมรับกันได้ และอยู่ร่วมกันยังมีความสุขก็คือคู่ดุจบิดามารดาคู่ดุจเพื่อนและคู่ดุจพี่น้องครับ ส่วนอีก4คู่นั้นไม่ว่าจะเป็นคู่ดุจทาสรับใช้คู่ดุจเจ้านายคู่ดุจโจรและคู่ดุจเพชฌฆาตท่านว่าเป็นคู่ที่เป็นไปในทางลบ คือเป็นคู่เบียดเบียนเป็นคู่เวรคู่กรรมเป็นคู่ทุกข์คู่ยากเมื่ออยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีแต่ความทุกข์ทรมานครับซึ่งต่างจากคู่บิดามารดาคู่เพื่อนและคู่พี่น้องที่เป็นคู่สร้างคู่สมเป็นคู่บุญเป็นคู่บารมี อยู่ด้วยกันแล้วจะมีแต่ความสุขความเจริญ เพราะจะคอยสนับสนุนและส่งเสริมกัน ให้ชีวิตคู่ประสบความสำเร็จ และความร่ำรวยครับ ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่ให้คติธรรม และข้อคิดในการดำเนินชีวิต และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปนี้ และรับชมคลิปนี้สาธุครับ